นี่วันที่ 25 เมษายน 2568 เรามาเที่ยวที่นครราชสีมาหรือโคราช วันนี้เรากำลังไปสักการะ แม่เท้าย่าโม บรรยากาศ อันนี้เป็นห้างอะไรไม่รู้นี่เขากำลังสร้างใหม่
อะไร
เมกะพลาซ่า นี่ตรงเนี้ย
Terminal 21ไง
อ๋อเหรอไม่รู้เลย
ฮะ Terminal เหรอ
ไม่เคยมา ไม่ใช่ไม่เคยมาตั้งแต่สร้างมาไม่เคยมาหลายปีแล้ว
เออไม่ใช่เดอะมอลล์
ใช่ไหม ไปเดินฝั่งนี้ก่อน มีเท้าย่าโม
ดอกไม้จะอยู่ศาลา
ไปอยู่ไปศาลาเร็ว
อ๋อไปซื้อศาลา
มาละป้าตามหลัง ไปนุโอ้ยมาทำไมป้าว่าป้าจะตามหลังเดี๋ยวแขนหัก โอ้ย อะไร ป้าจะถ่ายวีดีโอไว้ให้ มีคนสักการะเยอะเลยครับ
ได้เลยนะครับ
ครับ
พี่คะรางวัล
ครับ
ว่ายาเสร็จแล้วรับโชค
มาอันดับแรกเราต้องมาบูชาก่อน บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อน เอาพวงมาลัยนั้นสองแล้วก็เอา ดาวเรือง เอาได้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้พวงนี้สอง
เอา50ดีกว่า
ฮะ
อันนี้40 50
เอา50ก็ได้ ไหว้ด้วยกันนั่นแหละเดี๋ยวไหว้ด้วยกัน
มันเป็นอะไรนะที่มันเป็น
หลิงกัง
ไม่ที่มันเป็นลิงใส่กล้วยน่ะ
ไหว้ด้วยกันก็ได้ไม่เป็นไร
เด็ก20
ไม่ไหว้ด้วยกันเดี๋ยวพี่ไหว้แล้วพนมมือด้วยกัน
แบบประมาณนี้
ไหว้ด้วยกัน
อะไรนั่นแหละ
อยากได้แบงค์ย่อยอ่ะ
ชิมแปนซีบานาน่า
ไปไหว้ด้วยกัน เดี๋ยวไหว้ด้วยกัน ปีไหว้น้ำก่อนเดียวกันนั่นนะ
ไหวได้ครับคุณย่าชอบเคี้ยวหมากเคี้ยวภูนะ
มีนางรำแล้วนะเป้อนู่นน่ะ อยากได้แบงค์ไป
เอาอะไรอีกไหมหมากพลู
คือเดี๋ยวพี่ไหว้นำแล้วก็เดี๋ยวไหว้ตาม
ครับคุณย่าชอบเคี้ยวหมากเคี้ยวพลูนะ
หมากพลู
หมากพลูชุดหนึ่งไป ชุดเท่าไหร่ครับหมากพลู
เท่าไหร่คะหมาก
แบบไหนครับ
เอาแบบนี้
หมาก9 กรัม60ครับผม แพ็คหนึ่งจะได้ 9 คำ
เก้า
บาลาลีนากับ มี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 บาลบาล
ไม่ก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา
ลี นา
ไม่เราไหว้เฉยๆ
ลีนามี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 
ไป
ถวายได้ครับคุณย่าชอบเคี้ยวหมากเคี้ยวพลูนะ
ปิ้งกีเฮียงเหรอ
เด็กๆอย่าออกถนน
อันนี้ทางนี้ทางนี้อันนี้มันลื่นนะเพื่อระวังนะ อย่าเล่นกันนะ
ก็จะลื่น ไม่มีแรงน้ำห่วงแล้ว
ไป คุยน้ำลูกไปสิ
ฮะ
เดินไปสิพี่จะถ่ายลูกไป เดินไปกัน อย่าเล่นกันนะมันลื่นนะเดี๋ยวล้มแขนหักเลยนะ จะบอกให้
ต้องอยู่ทางนี้
แข็ง อ่ะยืนอยู่ตรงหน้ากันเร็วเร็วเร็วยืนตรงข้างหน้าเร็วเร็ว ยืนข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อนเดี๋ยวถ่ายทีเดียว
ถ่ายทีเดียวลูกไป
ถ่ายทีเดียวเปิดเข้าไปเปิดเข้าไป โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม